แนวคิด ในการพัฒนาตนตามแนวพุทธนะคะก็คือ การพัฒนากายพัฒนาใจพัฒนาสติปัญญานะคะก็คือจะได้ แนวคิดต่างๆเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของตัวเองนะคะแล้วสำหรับวันนี้ เรื่อง ที่ของอาจารย์สุริยานะคะธรรมะบูรณาการนะคะก็จะได้แนวคิดที่ท่านอาจารย์บอกว่าการทำดีเริ่มต้นจากตัวเองนะคะก็ จะมีแนวคิดว่าเออต้องละอายแก่ใจค่ะถ้าว่าจะไปสอนคนอื่นให้ทำดีโดยที่ตัวเองทำชั่วอยู่เนี่ยค่ะก็ ก็จริงๆแล้วตัวเองเป็นหัวหน้างานนะคะก็จะได้แนวคิดที่ว่าจริงๆแล้วเป็นหัวหน้าเนี่ยต้องฟังให้มากขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ อย่าคาดหวังอะไรใหม่ๆจากการกระทำแบบเก่าๆอะค่ะ ซึ่งมองย้อนไปในในองค์กรนะคะมันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ มีแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆเนี่ยค่ะแต่ ในแนวคิดอุ้ยอยากเป็นอย่างนั้นนี้ค่ะแต่ ไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่ามีกรอบข้อจำกัดเยอะแยะมากมายค่ะอย่างเช่น อยากนำเสนอว่าในการทำงานของเทศบาลนะคะข้อจำกัดก็จะมีด้านงบประมาณ ด้านบุคลากรเนี่ยค่ะบางทีเนาะเราอยากทำแบบนี้ค่ะแต่ว่า งบประมาณไม่มีระเบียบกฎหมายเยอะแยะมากมายค่ะก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการทำงานนะคะแล้วก็แต่จุดเด่นก็มีนะคะก็คือ ที่นี่ค่ะผู้นำจะเข้มแข็งพนักงานเทศบาลเนี่ยค่ะก็จะ เคารพกันนะคะเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยค่ะก็สำหรับการมาฝึกอบรมครั้งนี้ก็จะได้นำแนวคิดใหม่ๆดีๆไปพัฒนาการทำงานของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเซ็นชื่อหรือยัง